สวัสดีจ้า พ้อกับช่องน้องนะจ๊ะ นะจ๊ะ คือเก่าเนาะ มื้อนี้มาต่อยบักม่วงกันจ้ะ บักม่วงพันธุ์หยังก็ฟ้าลั่นบ่ โอ้ นี่ละฟ้าลั่นนี่จ้ะ กำลังสอยกันหน้าดำหน้าแดงเลยเนี่ย
เบิ่งแม่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย หยิบออกเลยจ้ะ
จ้ะ
ไอ้บ้านมันขอต่อยนะ ขอต่อยอ่ะ บ่มีคน
นี่แหละจ้ะ โอ้ย ดกก็เลยเห็นมันสิเนาะ นี่นะก่อนไม่มีคนรักเนาะ
บอกแล้ว
จ้ะ
นั่นเห็นไหม พอมันร่วงแล้วมันแตกเลยเนี่ย พอมันแบบเนี้ย เพราะมันกรอบมาก เดี๋ยวเด้อ อย่าฟ้าวใส่ เดี๋ยวแม่ก้อนจะถ่ายลงยูทูบแป๊บนึง เอ้ย ลงคลิป เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว
จ้า นี่ละ โอ้ นี่มีแรงงาน ใส่แรงงานเด็กบ่นี่ <laughs> อันจะว่างโดนหัวน้องนะปอม นี่แหละจ้ะนี่ สวยคักค่ะนี่ ทงนาติดบ้านจ้ะ เขางามงามในเด้อทงนี่ นี่ก็บ้านคนซุมื้อก็ออกมาหมดแล้ว นี่จ้ะเพิ่นออกมาหมดแล้ว สัวหลายได้ค่ะก่อน
ทางมดแดงคือลางๆ ว่ะ แสดงว่ามีคนมาแหย่มดแดง
ระวังเด้อลูก มดแดงเต็มเลยนะ เห็นบ่เนี่ย แดดกำลังแบบลำไรลำไรจ้ะ สวยสวยจ้ะนี่ นี่ละจ้ะ นี่ละบ้านโพนเมือง ตำบลฟ้าฮวน อำเภอเกาะวังจ้ะ นี่ละจ้ะ ทงนาติดบ้านนี่ละ เจ้าของนาเพิ่น พู้นแนมไกลๆ เพิ่นก็โรงเรียนจ้ะ สมัยก่อน
พ่อปลูกไว้
นี่ละ แต่ก่อนจ้ะ มาซอยเพิ่นดำนาอยู่แถวนี่ละ พู้นไกลๆ เพิ่นก็นาเจ้าของไปไกลๆ ทางพุ้นน่ะ แต่แม่นหนูอยากเฮ็ดเด้อลูก คือเก่งแต่ว่า
เก่งแฮงผู้นี้
เออ เป็นตาเพิงผ้าได้แต่ว่า <laughs> ได้บ่ล่ะลูกป้อม โอ้ นี่กับผู้หนึ่งนั่นน่ะ คือเก่งแท้ว่ะ นี่แหละ เอาลูกอ่ะ นี่ก็คนสวยจ้ะ ขายโลจักบาทก็
20 บาท บ่ทันกล้าลงคลิปมาก เดี๋ยว เอ้ย ลงเลย เดี๋ยวเพื่อนๆ สั่งมันบ่ทัน ให้ได้เต็มก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกว่าไปเอาที่บ้านได้เลย
เพิ่น โอ้ ดกอยู่ตัวละ เอาลงหมดต้นเลยบ่ก่อน
เบิด เพราะว่าแตกแล้วเอาไว้บ่ได้
อ๋อ นี่แหละจ้ะ
แตกนี่คือสุกแก่จัดแล้ว ผู้เฒ่ามากคัก เขาเจ้าว่ามันบ่สม
กินดิบน่ะบ่
เออ
กินคือ อ๋อ
มัน
แต่หนูแดงว่าไอ้หนูแดงว่าชอบชอบเลยพอ
เออ
เขาเอาหน้าเขาไปหลวงนั่นไหมไอ้ป้อม
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันซอยกัน <laughs> เดี๋ยวไปสวกแม่ก้อนเนี่ยนะ โอ้ยนั่นนะ
เอาลูกเอาอันนี้ก็ได้มั้ย
จับหลังนั่งมา
นี่จ้ะ ดกอยู่จ้ะดกอยู่
ถ้าแตกแล้วมันเสีย
นี่จ้ะเพิ่นซอยกันเลยจ้ะเนี่ยโอ้ล้นเหรอ
พันธุ์ดีหมด ต้นนั้นก็แก้มแดงอร่อยมาก
นั่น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 อันนี้ป้อมนั่น
นี่จ้ะ
ข้างล่างก็เป็น เขียวเสวยแล้วก็ โชคอนันต์
นี่เก่งบ่จ้ะนี่โอ้ยสองหนุ่มนี่เก่งคักนี่ พุ่นพุ่นพุ่น มดแดงไม่อยู่บ่ก่อน
ไม่แดงมาอื่นเห็นเธออยากกับเขา
จ้ะ
พี่หนูได้มานำบ่
บอกเอานี่ค่ะ เอาอันนี้ค่ะแม่ก้อนแม่ก้อนถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวลูกค้าเพิ่มค่ามา
ป้อมปะ
มีไผสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อยเขาเขาเป็นเด็กก็มาบอกนะ
อืม
เอ้าแม่ก้อนว่างสูกระตอยต่อนั่นตัวลูก ซอยต่อ ซอยต่อแม่
เดี๋ยวจังไปนี่สิไปก่อนก็ได้ ข้ามไป
มันนักมาคอยไป
เอามึงมาจับนี่มึง มาทายเนี่ยสิได้สิซอย จับหนึ่งจับหนิ่งๆเด้อลูกจะมือจะโดนกล่องจะสิเด้อ จับจับเวลาเดี๋ยวแม่ไปซอยเออจับนิ่งๆเลยล่ะเออเอาลูกงามๆนี่ล่ะบอกไปนำเด้อ บอกแม่ไปซอยบอกม่วงแล้วว่าสั่น
แม่ไม่ต่อยม่วงเนี่ย
เบิ่งว่าสิแม่สิได้บ่ว่าสั่นเด้อ
ว่าแม่สิได้บ่เด้อ
นี่แน่เออหนึ่งลูก
ได้แล้วหนึ่ง
สู้ไว้วะนี่
ได้แล้วหนึ่งหน่วยสองหน่วย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ถ่ายอีกถ่ายอีกถ่ายแม่ก้อนนำนี่ เออจ้ะจับเบาๆลูกหมุนช้าๆเดี๋ยวเขาสิเป็นลมเวลาเขาเบิ่ง เออนี่ ว้าวเห็นมาลูก
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ถ่ายอีกอันนึงก็
กระเป๋าไผแล้วนะ
กระเป๋ากู
บ่
ลืมไปใส่ได้รถไป โอ้ยคุณเด่นเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวไอ้ชุดนึงก่อนอ้าร้อนต่ำโอ้ อุตส่าห์ระวังเลยเนี่ย
ถ้ามันเต็มเราก็บ่ต้องไปโกะเออเอาลง
มันหล่นมั้งค่ะ มันเป็นทั้งพวงเลย
เพราะว่าถ้ามันเต็มแล้วมันร่วงร่วงแล้วมันแตก
นักใหม่ตัวนี้ โอเคลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ ยังมันล่าหนูล็อกหนูก็ล็อกตัวนี้มา
เออแตก
เอาต้นเดียวถูกไหมเอาต้น
เดี๋ยวเห็นอันนี้ก็แม่นมัน
ไปมากินมึง
เออต้องต่อย
อ๋อพุ่นเนี่ยต้นหนึ่ง
ป้อม เดี๋ยวป้อมซอยต้นนี้มาชิมเบิ่งจักหน่วย
นี่ชิมเลยชิมเลย
อันนั้น ต้นนี้นั่นเฮาชิมละมื้อ อันแม่ลูกว่ามันสิเป็นพันธุ์หยังนี่ที่เดี๋ยวเห็นนั่นต้นทางคนนี้
ชิมแม่นบ่เนี่ย
บ่เอาไว้บ่เอาไว้เอาไว้มันบ่ได้กิน
บ่ยาต่อยเพชรไปสด
ต่อยมาลูกหนึ่ง
ยางส่ง
ต่อยมาลูกหนึ่งลูกละ 100
เอาแยกกันไว้ที่เรา
เอามันมีหน่อมันมีหน่อ
แรด โอเคแรดเปรี้ยว ต้องชิมทุกอย่างเดียว
แรด มีหน่อ แรดมีหน่อเอาต้นนี้ลูกเอาต้นนั้นก่อน
เอาต้นเดียวนี่ละต้นเดียวนี่พอเลย ชิมเบิ่งก่อนว่ามันลั่นอีหลีบ่
มีดไปพาเบิ่งพุ่น บรรยากาศสวยๆจ้ะนี่พุ่น รถแล่นคักพุ่นจ้ะ นี่ต้นนี้ก็ดกคักเลยนี่ จ้ะ
ก่อนหาพิสูจน์เราเปรี้ยวครับ
เดี๋ยวจะดกว่าสันมัน ดกคักค่ะนี่
นี่ดิ แล้วหน่วยแตกสิ เห็นไหม
เอามาแต่เอามาได้ดีนี่นะ
พามาเบิ่งจ้ะช่องน้องนะจ๊ะนะจ๊ะพามาชมทุ่งจ้ะ เก็บบักม่วง ไปขายตลาดนัด จ้ะ นี่ละจ้ะ
เห็นครับจะ
โดนๆมาเทียนหนึ่งจ้ะ
ให้ป้อมกินน้ำแน่
เดี๋ยวมาลองชิมกันปั๊ม ว่ามันจะลั่นดีวะ
นึกว่าเน่นหน่อยบนยางน้ำผาอยู่นะ
มันสมมองพวกหมอ
จ้าพุ่นไกลๆพุ่นจ้ะสวยเนาะวิวธรรมชาติบ้านเฮาจ้ะตรงหน้า
มันสมเนาะ
แถวนี้จังสิจ้ะ
มันใช่
ตะเวนลอดนี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ
อยู่ข้างหลัง
นี่จ้ะ อาจารย์คลิปนี้เอาไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวคอยถ่ายต่ออีกคลิปต่อไปจ้ะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ